สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง KR. lifestyle คนไทยในสวีเดน วันนี้เรามาแนะนำไม้ประดับใบสวยๆ น่ารัก ที่ค่อนข้างหายากเลยทีเดียว เรียกว่า philodendron cobra หรือ philodendron งูเห่าค่ะ philodendron งูเห่าก็เป็นไม้ประดับไม้ใบสวย มีลายด่าง น่ารักเลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญเป็นไม้ฟอกอากาศ ที่เลี้ยงดูแลง่าย สามารถดูดซับสารพิษได้ดีทีเดียวค่ะ ลายด่างของเขาก็สวยงามมากๆเลยค่ะ อย่างใบนี้ก็จะเป็นครึ่งครึ่งซีกของใบเลยนะคะ ที่ออกด่างได้น่ารักค่ะ ราคาค่อนข้างแพงทีเดียวสำหรับกรณีที่เราถ่ายทำที่สวีเดนนะคะ ก็ในในสวนเล็กๆของเขาก็มีอยู่กอเดียวค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะการปลูกของเขาก็เป็นกระถางเล็กๆเองค่ะ แล้วก็ตั้งเถาให้เขาเลื้อย เพราะเขาเป็น philodendron ส่วนมากจะเป็นไม้พันเลื้อยนะคะสำหรับการให้น้ำดูจากลักษณะดินที่เขาใช้นะคะ ก็จะเป็นดินที่มีออกเป็นใยนะคะ ซึ่งทำให้เขาสามารถระบายอากาศระบายน้ำได้ดี ให้น้ำก็ไม่ได้ให้บ่อยค่ะ ก็สัปดาห์ละครั้งเขาก็สามารถอยู่ได้ค่ะ หรือว่าสังเกตว่าผิวดินแห้งไหมนะคะสำหรับอุณหภูมิเขาก็จะชอบอยู่ที่ไม่เกิน ยี่สิบสี่ องศานะคะ แล้วก็ไม่หนาวเย็นมากเกินไปก็คือไม่ต่ำกว่า สิบ องศาค่ะ การให้แสงแดดนี่เขาก็ชอบแสงสว่างหรือว่าแสงแดดที่ส่องผ่านหน้าต่างนะคะ จะไม่จะไม่ให้โดยตรงค่ะ ว่าใบเขาอาจจะไหม้ได้ ทำไมถึงเรียกว่า philodendron งูเห่า เพราะว่าลักษณะใบของเขาคล้ายๆกับงูเห่าที่แผ่แม่เบี้ยนะคะ สังเกตดีๆเขาเหมือนมากๆเลยค่ะ สำหรับ Philodendron Cobra ตัวนี้นะคะ ก็บาง ท่านก็จะเรียกว่ามอนสเตราสตัน เรียยานา ก็เป็นชื่อที่ทางภาษาอังกฤษนะนะ เป็นพืชที่สีเขียว ชอุ่มตลอดปีค่ะ ก็นิยมปลูกในกระถางแล้วมีเถาให้เลื้อยนะคะ Philodendron งูเห่าก็มีถิ่นกำเนิดจากอเมริกากลางนะคะ แล้วก็ที่โคลัมเบีย แต่พืชนี้ใบของเขามีพิษนะคะ ก็ต้องเก็บให้ห่างจากสัตว์เลี้ยงหรือว่าเด็กเล็กนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอทุกท่านมีแต่ความสุขและโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ